บ้างตอนนี้
โอเคค่ะ ก็ก็ดีค่ะ แต่ว่าก็ก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะแบบอาจจะแบบเหนื่อยเหนื่อยง่ายนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่ไม่มีอะไรมากค่ะ
เออ ไม่ได้มีอาการแบบลองโควิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมลูก
คือญาติโชคดีมากเลยค่ะ ไม่ได้ไอแล้วก็ไม่ได้เจ็บคอค่ะ
อืมอืมอืม
แค่แบบว่าเป็นไข้ที่เออน้ำมูกไหลแค่นั้นค่ะ
ตอนนั้นเราเราเอะใจอะไรเราถึงไปแบบไปตรวจแล้วเจออะไรอย่างเงี้ยคะ
คือรู้สึกไม่ดีค่ะแบบรู้สึกแบบแบบปวดเมื่อยตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยตรวจดีกว่า แต่ตอนเช้าตรวจก็ไม่เป็นอะไรค่ะ ตอนเย็นตรวจถึงจะขึ้นค่ะอือฮึ
อืม ก็คือแจ็คพอตเลย
ค่ะ
อ๋อฮะดูแลตัวเองยังไงบ้างในช่วงนั้นนะลูกแยกตัวจากคุณแม่ที่บ้าน
ค่ะย่าย่า home isolation ค่ะ หลังจากที่คุณหมอแบบว่า confirm ว่ามาอยู่แบบ home isolation ได้ก็อยู่คนเดียวตลอดเลย
อืม
ก็เหงานิดหน่อย แต่ว่าก็ก็ก็โอเคค่ะอือหือ
เออ
แล้วตรงกับวันเกิดด้วย
Yeah แต่เอาจริงๆวันนั้นรู้สึกป่วยค่ะ เลยไม่ค่อยได้รู้สึกว่า อ๋อวันเกิดนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
โฟกัสเรื่องอื่นอยู่
<laughs> ใช่ค่ะ แต่ว่าก็ก็รู้สึกได้ถึงความรักผ่านกระจก
เออ อ่า
ไปอะไรอย่างนี
ของใค้รคะความรักผ่านกระจกนี่ของใคร
ทุกคน ใช่ค่ะก็
วันนั้นมีพิเศษอะไรบ้างเห็นมีเค้กอันนี้มีการส่งกันยามาตั้งไว้หน้าห้องหรือยังไงลูก
ค่ะก็เอ่อที่บ้านเนี่ยเป็นสองชั้นอยู่แล้วค่ะ ก็แม่ก็อยู่ข้างล่าง Happy Birthday เอาเค้กมาไว้อยู่แล้ว แม่ร้องแล้วย่าเป่าข้างบนคนเดียวค่ะ
อืม เออ กิจกรรมช่วงช่วงที่เราต้องแบบแยกตัวจากคนอื่นอะไรเงี้ยทำอะไรบ้างคะย่า
ญาติถูห้องทำเตียงล้างจาน
เออ เออ
อ่านบท แต่ว่าของย่าตอนที่เป็นอ่ะเวียนหัวค่ะ
อืม
ใช่ก็เลยแบบไม่ได้เล่นมือถือเลย
เออ
ก็รู้สึกดีค่ะเหมือนได้แบบได้อ่านได้อ่านบทได้ทบทวนนู่นนี่นั่นค่ะ
เออ
เหงาไหมคะตอนกักตัว
อืม
เหงาสิ <laughs> เหงามาก เพราะว่าแบบทุกห้องเป็นกระจกหมดอะค่ะ เพราะฉะนั้นจะเห็นทุกคนทำนู่นทำนี่แล้วเราก็จะแบบจ้องเอาจ้องเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าสิบวันก็ผ่านไปค่อนข้างเร็วเหมือนกันค่ะอือฮึ
อืม อืม นอกจากเป่าเค้กว่ามีอะไรพิเศษอีกไหมคะย่าในวันเกิดของเรา
เหงา
ไม่มีเลยเหรอ
ค่ะตรวจก็ยังสองขีดอยู่ค่ะวันนั้น
เออแต่เห็นเรารีวิวแบบว่าเดือนเดือนมีนาคมก็แบบว่าเออรวบรวมพี่แบร์หลาย moment เหมือนกันเนาะ
ค่ะเดือนนี้เป็นเดือนที่แบบ ทำอะไรเยอะมากค่ะหลังจากที่ที่แบบว่าค่อนข้างนิ่งแบบ
อืม
ไม่ได้เดินทางนู่นนี่นั่นก็ถือว่า
อืม
เดือนนี้เป็นอะไรที่ทำอะไรเยอะ
อืม
แล้วก็เจอพี่แบร์เยอะ เพราะว่าปิดจะปิดกล้องพอดีค่ะก็แบบถ่ายทุกวันเลย
อืม อ่า ก็ไม่เบื่อหน้า
ไม่เบื่อหรอก
แต่วันเกิดเขาอวยพรเราแบบดีมากเลยนะ ผู้หญิงคนนี้คือผู้หญิงที่รักที่สุดในโลกอ่ะ
หนูเห็นหนูก็ว้าวอยู่นะ <laughs> หนูแบบว้าว
เออเออเออ
รักเหมือนกัน
คือปกติพี่แบร์เขาถ้าต่อหน้าเราเขาจะไม่พูดหวานอะไรขนาดนี้ใช่ไหม
หวานค่ะ
ก็เป็นอย่างนี้เลย
เขาเป็นคนหวานมากๆใช่ค่ะ
ตอนเขาลงเขาบอกเราก่อนไหมว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะ happy birthday
ไม่ค่ะ
ก็เซอร์ไพรส์เราเลย
เซอร์ไพรส์ใช่
เออเราตอบเขาไปว่าไงอะคะ มีส่งข้อความเท็กซ์ไปไหม
ส่วนตัวไหมเราตอบไปส่วนตัวอะไรอย่างงี้ไหม
<laughs> มีค่ะมี
อืมก็ที่สุดในโลกเหมือนกัน ภายใต้แมสญาญ่าทำอะไรอยู่คะลูก
<laughs>
เออ พี่อยากเห็นนะคะ
ยิ้มอยู่ค่ะยิ้มอยู่ค่ะ
ชิน
เออ
ชินหรือยังเขาแบบว่าเหมือนพี่แม่เขาหวานออกสื่อบ่อยมากเลยเดี๋ยวนี้
อืม
อืมไม่ชินหรอกค่ะ แล้วก็ดูว่าแบบอู้ตาโตอยู่
อืม หลายคนไปแซวพี่แบร์ว่าแบบว่าเป็นคนอวดแฟนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆเขาก็แซว
ก็ต้องไปถามพี่แบร์ค่ะ
แล้วว่าเขาอวดไหมล่ะ
ก็อวดอยู่นะ
แต่ชอบแต่ชอบให้เขาอวดไหมคะ
เออแต่ก็ชอบ
เออชอบไหมคะย่า
โหย แน่นอนสิคะ <laughs> อ่ะก็รู้สึกภูมิใจดีค่ะ
เออย่านอกจากพี่แบร์เขาอวยพรเราแล้วเขามีของอะไรให้ไหมคะ นอกจากจะแบบว่ามาแบบผ่านกระจกส่งความรักเราแล้วเนี่ย
มีค่ะแต่ว่าไปถามเขาดีกว่าค่ะว่าเขาให้อะไรหนู
เป็นเป็นแนวไหนลูกเป็นสิ่งที่เราอยากได้หรือยังไง
<laughs> บอกดีไหมอ่ะเออ
บอกได้นี่แม่ปลาแม่ปลาพยักหน้าแล้วแม่ปลาพยักหน้าแล้ว
บอกได้ค่ะย่า
พี่แบร์
บอกเลย
พี่ก็อยากรู้
ซื้อทองให้หนู
อ๋อเหรอ
เป็นทองแบบกระปุกเล็กเอ้ยเป็นอะไรนะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็นเป็นแท่ง
เป็นแท่งใช่
เป็นทองคำแท่ง
เออ
หนูเห็นแล้วหนูแบบ
ทองก็แพงนะ
ว้าว
เออ
คะย่าช่วงนี้
ทองขึ้นด้วยนะตอนเนี้ย
เออทองขึ้นนะย่าทองแพง่นะ
ใช
เออเออ
หนูเห็นแล้วหนูขำไม่หยุดเลยค่ะ
กี่บาทเขาซื้อเรากี่บาทสิบบาทไห ม
I don't know มันแบบมันเท่านี้
เล็กๆเออ
อ่ะฮะ ตอนแรกหนูนึกว่าช็อกโกแลตค่ะ
เออเออ
นึกว่าช็อกโกแลตแต่ว่าแบบโอ้โหหนักจัง
กัด อ๋อเราไม่ได้ลองกัดใช่ไหม
ทองทอง
ย่า
no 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 no
โอเค แต่ก็คืออันนี้เป็นของขวัญที่เซอร์ไพรส์สุดแล้วใช่ไหมแต่พี่แบร์ให้มา
เซอร์ไพรส์ค่ะใครจะไปคิดว่าว่าเขาจะซื้อทองให้
เออ
เขาบอกอะไรไหมคะ
เขาบอกว่าทองกำลังขึ้นเก็บไว้เถอะ
อ๋อแรงทองแพงมาก
วางแผนอนาคต อ่ะเอาค่ะ
เป็นการลงทุนเป็นการ invest เออแล้วเราก็ขอบคุณเขาไป
ค่ะ
อันนี้คือเซอร์ไพรส์ตรงกับวันเกิดไหมลูกหรือว่าพี่แบร์มาให้ก่อน
เออให้ตรงตรงกับวันเกิดค่ะตรงกับวันเกิดค่ะ
อืมอืมอืม เรียกว่าพี่แบร์ก็คือเป็นผู้ชายที่แบบว่ามีอะไรให้เราได้เซอร์ไพรส์ตลอดเวลาไม่เบื่อ
ค่ะเขาจินตนาการเขาดีด้วยค่ะ อ่าฮะแบบเขาคิดนู่นคิดนี่แบบทำนู่นทำนี่เก่งเลย
เออ อย่างปีนี้ก็จะมีละครกับพี่แบร์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็หลังจากที่ไม่ได้มีละครมาเกือบสามปีจะมีแล้วนะคะ
อืม
<laughs> คือเธอออกก่อนค่ะอันนี้ของพี่แอนมาเล่นกับพี่โอค่ะแล้วก็เดี๋ยวมีลายกินนารีค่ะอันนี้คู่กับพี่แบร์ค่ะ
อ่ะ เออ
แต่ว่าพรุ่งนี้นะคะหนังหนูจะหนังหนูจะเข้าโรงแล้วนะคะทุกคน
เออ อ่ะงั้นเราเก็บประเด็นหนังไว้พรุ่งนี้เพราะเดี๋ยวต้องเจอญาญ่าอีก
ค่ะโอเคค่ะ
เอา
โอเค
วันเดียวแค่นี้ก่อน
ต้องบอกอะไรถึงแฟนๆไหมเพราะตอนที่ญาญ่าติดแฟนๆก็เป็นห่วงให้กำลังใจกันเยอะอะไรเงี้ยลูก
ค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะแบบเอ่อรู้สึกได้ถึงกำลังใจที่ทุกคนส่งให้ตอนที่ป่วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ แข็งแรงมากๆลุยต่อได้แล้วค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะขอให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดีๆด้วยค่ะ
อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวขอสั้นๆนะคะไหนเจอย่าแล้วเดี๋ยวย่ารวมเหมารวมไปเลยอวยพรสงกรานต์นิดนึงลูก
อ๋อสงกรานต์
โอเค
รวมไปเลย
เทศกาลสงกรานต์อ่ะ
ไป
อ่ะเริ่ม
ค่ะก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ Happy สงกรานต์ทุกคนเลยนะคะ ขอให้สงกรานต์ปีนี้เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยความรักนะคะ ถ้าได้อยู่กับครอบครัวก็จะดีอยู่กับเพื่อนก็ได้แล้วหรือว่าอยู่กับคนรักก็ดีเหมือนกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ถ้าจะเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ insert
ขอบ
สวัสดี
ค่
คุณย่าค่ะ
ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะลูก
อ่ะ